สนใจปั๊ม GP ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะผม มา วันนี้เราจะมารีวิวครับผม มาซิยาวกองหน้าแมนยูนะฮะ คนนี้เวลตัน 96 นะ แมนยูเวลตัน 96 มาซิยาวนะครับผม โอเค เป็นเท้าขวานะฮะ มา ค่อนข้างโหดเหมือนกันนะ สายความเร็วนะครับผม มีทางเกมรุก 90 ball control 94 เลี้ยงบอล 96 นะผม เล่นบอลกับตัว 89 นะส่งสั้น 82 ก็ไม่ได้ดีมากนะ เปิดบอลกับส่งสั้นเนี่ยไม่ได้ดีมากนะ จบสกอร์ 95 ก็ถือว่าเยอะนะฮะ จบสกอร์ 95 ความโค้ง 86 speed 96 speed ต้น 94 ก็ถือว่าได้เลยนะพลังการยิง 92 มีกระโดด 87 นะฮะ balance 88 stamina 87 นะผมมาซิยาวนะฮะ ยิงได้เลี้ยงได้ ความเร็วได้นะโอเค skill ก็จะมีสับขาหลอกครับผม cross over turn นะฮะ step on ball control นะผม มี skill ปั่นโค้งด้วยนะ มีชิปบอลนะฮะ ยิงโดยไม่ต้องจับบอลนะเล่นบอลจังหวะเดียว มียิงจุดโทษแล้วก็เรียกฟาวล์ครับผม แล้วก็สุดท้าย super sub ฮะ สไตล์ก็จะเป็นแบบนักล่าตะข่ายนะ เป็นกองหน้าที่แบบคอยทำลายเกมรับของฝั่งตรงข้ามแล้วก็เช็คล้ำหน้าได้ดีนะผม อาจจะมีฉีกวิ่งไปริมเส้นเพื่อเปิดบอลได้นะ แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นตัวจบสกอร์นะผมมาซิยาวฮะมา วันนี้เล่นหน้าคู่กับคริสเตียโน่นะผมมา จับลงเล่น Open Challenge ฮะ Open Challenge โอเคครับผม ไปฮะ ลุย โอเคครับผมมา
Oh, what a lovely, lovely day.
เกมแรกครับผมสำหรับมาซิ ยาวนะฮะ มาคนนี้นะผม
Absolutely glorious weather here as we welcome you to
สไตล์นี้ ความเร็วระดับนี้จบสกอร์ขนาดนี้น่าจะ เข้ามืออยู่นะ
a football match of considerable significance, great consequence in this part of the world.
ผมว่านะ น่าจะเข้า มือ นะผมมา ซิยาวเกมแรกนะ
They've been talking about this one for a while and they have rolled up to it in fantastic numbers.
มาที่เออร์วินนะผมแทงมาที่ร้านกิ๊กฮะ กิ๊กมาที่มาซิยาวค่อนข้างฉีกออกนอก
You should have seen it.
แบบ
Roads outside the ground in the hour or two leading up to it.
ริมเส้นนะครับผม นะ ค่อนข้างที่ เล่นบอลทางริมเส้นซะส่วน ใหญ่
It has been bumper to bumper.
แต่ก็ ยังได้ไหมนะครับผมค่อนข้างฉีกไปริมเส้นเลย
The traffic has been extraordinary,
นะมาซิยาว
but the level of expectation is also very, very high.
มา กิ๊กครับผม
And these supporters
ต่อมาชาบีฮะ อยากได้บอลพลิกเข้าใน
who have been queuing round the block for their tickets as soon as we knew
ได้ไหม ลูกนี้โอ้โห กลิ้ง ไม่ได้ฟาวล์ด้วยฮะ
fate of the fixture, well, now they can't wait for it to.
ล้มระเนระนาดนะ ผม มาที่กิ๊กครับผมฝั่งมาซิยาวฮะ
And here's Martial.
มาให้ดูฝั่งนี้โด ไป
Oh, great ball!
มาซิยาวลูกนี้ยิงเลย
It's Martial!
มีปัดนะฮะ ยิงไกลค่อน
He's pulled off a fine save.
ข้างโอเคเหมือนกันนะ มาซิ ยาว
Well, you can't ask for much more than that.
นะผม ชิงกับโดน่าจะทำได้ดี
A difficult moment he simply had to deal with.
นะมา แต่เปิดบอลเนี่ยไม่เท่าไหร่นะลูกโมงอะไรเงี้ยนะผมขึ้นโมงเปิดบอลเนี่ยไม่เท่าไหร่โอ้โหลูกนี้เปิดอะไร เนี่ย
And it's the goalkeeper, Kimmich.
มาที่มาซิยาวผม
Kimmich goes looking.
ฝากดูฮะดูรอ
Cristiano Ronaldo.
แล้วก็ แทงมาเลยลูก นี้
It's found its way to him.
ฝากให้ดูอีกครั้งแล้วก็แทงมาผมไม่หลุดฮะโอ้โหจะทำทางมาดีเลยนะนิดเดียวนะผมแม่ ที่มาซิยาวครับผม
Hoists it forward.
ฝากดูฮะชิงลูกนี้ไปครับผมมาเลย ฮะ
It's through the middle.
ความเร็วปาดเข้าในยิงโอ้โหไม่เข้า
Oh, he did the hard part right, but not the finish.
ความเร็ว ขึ้นเกมอยู่ได้แล้ว แม่งจบไม่
It's easy to say it, but difficult to stop it when runs in behind are being made like that.
เข้า ครับผมโอ้โห เมื่อกี้น่าจะเข้านะ จริง น่า จะเข้าแบบง่ายๆนะโหยังยิงไม่เข้าฮะแต่ขึ้นเกมมาแบบดีแล้ว หมดเสียดายว่ะ
Forward it goes.
เนี่ย น่าเสียดายเหมือนกันดูแทงมา ที่เบคเฮียม
And it's Cristiano Ronaldo.
ฝากที่มาซิยาวไม่ถึงครับผมน่าเสียดาย มาซิยาวดักได้มาลูกนี้ ยังไงไปยังไงทีเนี้ย วนมา
Nicely controlled.
วน วนพลิกมาโอ้โหไปไม่เป็นเลยทีเนี้ย
Hoists it forward.
น่าเสียดายยิงไม่เข้านะฮะจบเกม ครึ่งแรกอยู่ที่
And it's half-time here.
0-0นะผม มาซิยาวโอ้แต่เลี้ยงเกมขึ้นมาความเร็วเนี่ย
Both sides have drawn blanks. Toiled at times, but it's not been a bad game by any means.
คือทำได้ ดีมากแล้ว โอ้แต่จบสกอร์ว่ะนะอยู่ที่จบ สกอร์เมื่อกี้น่าจะเข้าจริงๆนะ
Review the first half. Not spectacular, but solid, and that solidity could yet be the foundation for them to
โอ้โห ยังครับผมยัง ไม่ได้หนึ่ง ฮะมาซิยาว มา ต่อเกม ครึ่งหลังครับผมไปฮะ
go on and win.
น่าเสียดายจริงๆแต่ขึ้นเกมดีขึ้นเกมดีชิ่งกับโดได้ดีเลยนะผมมาเกมครึ่งหลังนะผมน่าจะได้นะเล่นไม่ยากครับผมอยู่ที่จบสกอร์เท่านั้นแล้วนะ
Second half lacking only in goals, score 0-0. Here we go.
ที่ชาบีครับผม มาที่มา ซิยาว
Xavi plays it forward.
ฝากให้โดอุ้ยลูกนี้โดนชนก่อนมายังได้อยู่ฮะโอ้โหแต่โดนชนก่อนว่ะทุกคนไปเคลียร์มาผมยกมาลูกนี้มาซิยาวไม่ถึงโอ้โห
It's Cristiano Ronaldo. Now it's Martial. Beckham. Iniesta struck it through. And through to the goalkeeper.
โอกาสมีเยอะเหมือนกันนะ โอกาสมีค่อนข้างเยอะนะ
Questions were asked.
แต่ยังทำไม่ ได้ฮะ
He's given the answers.
มาที่ชาบีครับผม
Xavi.
ปาดมาที่มาซิยาวฝากให้โด
And it's Cristiano Ronaldo.
โดยกมาเลยที่ผมมาซิยาวลูก นี้
Ronaldo clips one through.
ถึงด้วยยิงโอ้โห
It's Martial!
แม่
Great build-up. It all deserved a better ending.
เข้า ซ้ายไม่เข้ากรอบฮะ โอ้ โห
Oh, it was such a clever pass that moments the defence, and
การยิงเข้ากรอบของมาซิยาวนี่มันยากเหลือเกิน
it could well be revisited this.
นะเกม นี้ ไม่ตึงนะเป็นเกมที่ไม่ตึงนะแต่แม่งจบไม่ลงว่ะเป็นไรไม่รู้ทุกคนคือได้บอลค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะมาซิ ยาว
And it's played forward.
ต้องใจเย็นขนาดไหนเนี่ย
They're calling on all their resources now.
คิมิกครับผม ฝาก มาที่มาซิยาว
And here's Martial.
ฝากคิมิกมาที่โด
And here's Cristiano Ronaldo.
โดรอมาซิยาวมาลูกนี้แล้วก็แทงให้โดก่อนละกันครับผมเอาหนึ่งก่อนเรียบร้อยโอ้โห
Cristiano Ronaldo.
เกมนี้ตึงนะผมตึงสำหรับมาซิยาวนะ
The day!
ยิงยังไงก็ไม่เข้ากรอบ
A telling moment!
ว่ะ นะมาแอสซิสต์ก่อนแล้วกันเกมนี้นะ
Beautifully disposed.
มาซิยาวยังได้ วนเข้าในพลิกมาลูกนี้ยิง
Chance!
โอ้โหไม่ได้ยิงครับผม
Gets the better of his man.
กำลังจะพลิกตัวเลยฮะ
In towards the front then.
แม่ โอเคผมจบเกมแรก นะโอ้โหเกมนี้
And that's it. Manchester United
ค่อนข้างเด่นนะ ได้บอลเยอะมาก
by the only goal. Result, no question, the most important thing, however it came.
โอกาสยิงก็เยอะนะ ว่าแต่ยิงไม่ตรงกรอบอ่ะ นะเกมแรกยิงยังไม่ตรงกรอบนะโอ้โหแต่เป็นมาซิยาวที่
Final score 1-0. What are your thoughts on today's game then, Jim?
ได้ไปเฉยโรนล โดยิง 1 อะ
Manchester United have had some very strong runners from midfield, and it's not often we've seen a team be so effective by
มาซิยาว 7.5 แอสซิสต์ไป 1 นะโอ้แต่พยายามยิง แล้ว ไม่ตรงกรอบอ่ะไม่รู้เป็นไรกินไว้มาต้องไปต่อเกมที่2
advancing through the middle like that, but this was very impressive the way they cut through the heart of that defence.
ครับผมแต่ก็ฟอร์มดีอยู่นะ ผมไปฮะเกมที่ 2 โอเคผมมาต่อเกมที่
Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening.
2 นะผมสำหรับมา ซิยาวนะฮะ เกมแรกค่อนข้างโอเคนะได้บอลเยอะนะ
Conditions absolutely beautiful.
ได้บอลเยอะแอสซิสต์ไป1แมตช์นะผมมา
Perfect for the beautiful game.
เกมนี้ต้องยิงได้ แล้วฮะ
Temperatures are kind as well.
เกมนี้ต้องยิงได้แล้วมาซิ
No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
ยาววิ่งแล้ว กิ๊กยกไปเลยโอ้โห หลุดมา หลุด มาอย่าง งี้ ล็อกนิด หน่อย
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods.
ไม่สุด นะล็อกไม่ สุดนะผม แม่
It surely must be.
ชาบีครับผมฝากมาซิยาว
A welcome to it
มาที่เมสซี่ยกไปฝั่งนู้นมาที่กิ๊ก
and indeed to one of the grandest finishes.
กิ๊ก
And already we're underway here.
ปาดมาที่ มาซิยาว มาอย่างนี้ปั่นอุ้ยจะได้ปั่นอยู่ แล้ว
There's a player on this pitch who shines above the rest, and we're talking defence.
โอ้โห นิดเดียวครับผม แม่
That is?
โอกาสเยอะ จริงนะ
Well, it's got to be Paolo Maldini.
โอกาสเยอะจริง
Who's arguing?
มาที่เมสซี่ครับผม
Breathing symbol of leadership, loyalty, and It's Martial!
มาซิ ยาวยิงเลยโอ้โหตรงตัว ลูกนี้แล้วก็เปิดโค้งๆไปแค่มง
It's broken loose. And a second time.
<laughs> ไม่เข้าอีกโอ้โหอะไรวะเนี่ยนะ
Ball.
มาที่กิ๊กครับผมฝากมาที่มาซิยาวฮะหลุดมาอีกแล้วครับผม
Hoists it forward.
หลุดมาอีกแล้วยิงไม่น่าพลาดลูกนี้โอ้โหมาแล้วฮะ
Surely a hit! Goal! Manchester United!
โอ้ว่ะมาแล้วผม
Manchester United take the lead.
โหนึกว่าจะไม่ได้ซะแล้วแม่โอกาสยิงเยอะนะ
Well, that always looked the likely outcome.
นะมาซิยาได้บอลค่อนข้างเยอะ เลย
Martial is the obvious danger man here.
นะผม มาที่เมส ซี่ครับผมเมสซี่แทงมาเลยลูกนี้หลุดมาอีกแล้วครับผมมาซิยาวฉีก
Put an end to a promising
ออกนิดหน่อยแล้วก็ปังเรียบร้อยโอ้โห
Could be a chance. Tries a shot! It's in!
เกมนี้นะได้บอลค่อนข้างเยอะ
All too easy.
ตั้งแต่เกมแรกแล้ว
They are in danger of disappearing out of sight.
นะผมค่อนข้างโหดเลยนะมาซิยาว มา
He's going to shoot.
ซิยาวได้ บอลอีกครั้ง
It's almost criminal to see a defence fail to identify someone who thrives when it comes to shooting stats.
ฝากเมสซี่เมสซี่ ต้องยกไปครับผมลูก นี้ ทันไหม นิดเดียวฮะ
They
มาที่มาซิยาวครับ ผม
Forward it goes.
ฝากแล้วก็แทงมาเลยโอ้โหสวยงามฮะ
Well weighted.
เมสซี่อยู่ฝั่งนี้โล่งๆคนเดียว
It's got through and
เรียบร้อยโอ้โหนะฮะไม่จำเป็นต้องยิงเองก็ได้นะจริง นะ
hot knife through butter.
แอสซิสต์ก็ได้นะ ผม
They have done it again.
นะมาอุ้ยมาซิยาวค่อนข้างโหดเลยว่ะเกม นี้
Was urged to shoot,
เกมแรกเนี่ยได้บอลเยอะ
and he duly delivered.
แต่โอกาสยิงก็เยอะแต่
Well, the penalty box usually is the place where you get least time on the ball, and yet they were able to exchange passes before.
ไม่ตรงกรอบแต่มาเกมเนี้ยเนี่ยโอ้โหตรงกรอบเกือบทุก ลูกฮะ ตรงกรอบเกือบทุกลูกจริง โอเคผมจบ เกมครึ่งแรกของเกมที่2
There's the end of the first half.
นะผม
Well, there's plenty that can be said about the last 45 minutes.
โอ้โหแอสซิสต์ไป 1ยิงไป 2ครับผมมา ซิยาวนะฮะ
One thing that cannot be said is that it's blown.
ค่อนข้างที่หาช่องได้ดีนะ หาช่องได้ดีเลยนะครับผม
That certainly creates some tactical excitement.
เกมแรกในคนละเรื่องเลยว่ะคนละเรื่องกับ เกมแรกเลยเกม
Peter, do I really need to say anything, or can I simply refer you to the scoreline?
แรกเนี่ยโอ้โหโอกาสยิงเยอะ เหมือนกันนะผมแต่ทำได้แค่แอสซิสต์ว่ะนะฮะแต่มาเกมนี้นี่โอ้โห
Manchester United have established themselves in a position of absolute supremacy.
ตัดไป 2เลยฮะมา ต่อเกมครึ่งหลังครับผมสำหรับมาซิยาวนะฮะไปฮะ มาที่ชาบีครับผม ฝากมาที่เมสซี่เมสซี่มาที่มาซิยาวฝากก่อนแล้วก็โอ้โหลูกนี้
Xavi.
ฝากได้ดีนะแต่ไม่ แม่นนะ
Vieira clips one through.
ถ้าแม่นนั้นหลุดไปแล้วเมื่อกี้นะครับผมโอ้โหน่าเสียดาย มายังได้อยู่ฮะ
Xavi.
แล้วก็ฝาก
Was good pressing, forced Vieira to put an end to it.
ฝากไม่แม่นปะ ไม่ค่อยจะแม่นเท่า ไหร่เนี่ย โอเคผมจบเกมที่ 2นะ
And there goes the final whistle.
สำหรับมาซิยาว
Well, whatever the shortcomings on either side, it was a great game to watch.
ค่อนข้างโหดเลย นะ ผม ค่อนข้างโหดเลยนะ
Just one little evening.
ความ คล่องตัวความเร็ว ลูกยิงเนี่ยผม assist ได้
Manchester United really have a team of the right chemistry, Peter, and it paid off handsomely here.
นะเป็นมาซิยา ผมยิงไป 2 แมตช์ assist 1 นะ ค่อนข้างโอเคเลย นะ
You won't find any test tubes in this bunch.
ค่อนข้าง โอเคเลยนะ ผมกองหน้านะฮะเล่นง่ายแล้วผมได้บอลเยอะเล่นง่ายได้บอลเยอะ อยู่ที่
It's time for me to say thanks to Jim for his wisdom
จังหวะแต่ละคนแล้ว นะผม อยู่ที่จังหวะ แต่ละคนว่าจะยิง
and to wish you all a very good evening.
แบบไหนนะทุกคนนะแต่ส่วนตัวผมชอบชิ่งนะชิ่งก็หลุดได้เหมือนกันนะมาซิยาวเล่นง่ายนะเล่นง่ายนะผมโอเคประมาณนี้นะค่อนข้างเด่นเลยนะผมประมาณนี้แล้วกันนะผมส่วนใครจะปั๊ม GP หรือเติมทองก็ทักเข้าไปในเพจนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.